ดีเลยไม่ต้องเดินเลยสัตว์ อะไร เอ้า เคยวูบปะเคยวูบปะ เคยวูบปะ <laughs> หนึ่งตัวสองตัว สามตัว บีดิเฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เฮียบอทแน่เลยว่ะไอ้เฮียเดินมาอย่างเงี้ย ไอ้เฮียตกใจเลยสัตว์บอทแน่เลย มัน เฮียกูโดดหลบเลยแม่งไปไหนละ โอ้ยวางเอแล้วเว้ยเฮ้ยจังหวะนี้ ลวงสองเว้ย ไอ้เฮียนี่เหลือตัวโหดอยู่ ไม่รู้ว่ะ เฮ้ย15ดิ15แล้วเปลี่ยนฝั่งไปเล่นฝั่งนู้นแล้วอีก15ตา นี่ไงชนะ ทะลึ่งอะทะลึ่งอะ แล้วแต่เลยถ่ายไปเรื่อยๆอะตอนไหนหนุกก็เอา ให้กูถ่ายไหมให้กูถ่ายไหม คอมกากนะเนี่ย แต่ว่าดูปิงกูเด็ โอ้โหมึงทำร้ายกูมากกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยดูปล่อยควันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยถอยดิไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย ลวงไปดิสัตว์ หลังไม่มีหรอกไอ้เหี้ยไปเถอะ เฮ้ยลูกซองสวยดีว่ะน่าเล่นนะ โอ้ยเก็บตัวโหดได้ก็สบายแล้วเนี่ย เก็บตัวเต็งได้ก็สบายแล้ว 490เอ้ยล่วงไปดิเอ้ยเอ้ยล่วงไปดิเออ เฮ้ยเฮียเอาไปกดเลยเฮ้ยทิ้ง ไอ้เหี้ยปืนกู3 2 1ของกูไม่มีแดกฮะ หนึ่งตัวสองตัว ไอ้เหี้ยปลาควันหาพี่อะฮะ กูก็ไม่รู้เลย ไม่เดไม่เด ทำไมควันเกมนี้มันอยู่ได้นานจังวะ มันก็จะล่วงใช่ปะ ข้างบนใช่ปะ มาไหนวะ ไอ้เหี้ยแฟดแบงค์โดนแต่กูไอ้สัส บนใช่ปะ บนใช่ปะ บนนี่ไง โอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้ ข้าวเหนียวว่ะไอ้สัตว์ แหวะฮะแหวะฮะ อ๋อพี่ก็ศูนย์เนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยดูตัวมึงดิไอ้สัตว์ แม่งแต่งเหมือนใน Facebook เลย ไอ้เหี้ยปิดปากใส่แว่น ไอ้โจรนะครับ หนึ่งตัวสองตัว สองตัวว่ะ เออ เฮ้ยอันนั้นพวกเรานี่ว่ะ เอน่าจะเยอะล่ะ เออเหลือเปล่า ว่าฟองไต ถอยดิเฮีย เฮ้ยอุ้ยเฮียโคตรฟุก เฮ้ย ปาแฟนหาพี่เหรอฮะ หูแล้วปลาควันเฮียจะเล็งไงอะ เหลือตัวเดียว โอ้ยโคตรลุ้นเลยเฮีย เฮ้ย fuck that เอาไป <laughs> แม่งแขนเขาสั่นอยู่เลยแค่นี้ <laughs> เอาเฮียกดผิด <laughs> เฮ้ยเอาไปสัตว์ โอ้โหแล้วปลาควันไม่เห็นเลยสัตว์เอ้ย ไปไหนกันหมดอะ เอเหรอ อุ้ยไอ้สัตว์ห้องอะ ยิงแบบไม่ต้องรู้ไม่ต้องดูเลยอะ <laughs> เหมือนรู้ว่ากูอยู่ตรงเนี้ย ไม่อะไอ้เหี้ยนี่โดนกูสองรอบแล้วฟุกไอ้สัตว์ อ๋อนึกว่ามัน อะกวนตีน นี่ไง โคตรรู้อ่ะ